สวัสดีครับนักเรียนสโตอิกทุกท่านนะครับ วันนี้เชิญท่านฟัง Amor Fati Amor Fati อ้าแขนรับและรักโชคชะตาครับ แบบสโตอิกนะฮะ ผมได้ไอเดียมาจาก เมื่อวานฮะ เป็นรุ่นน้องเขาโทรมา เรียกว่าฟูมฟายฟูมฟายเกี่ยวกับการเป็น อะไรนะ ไทรอยด์ครับเขาตรวจเจอไทรอยด์แล้วเขาฟูมฟายว่า <laughs> ฟูมฟายจะเป็นจะตายครับ ผมเองก็ก็เลย ให้ข้อคิดไป เกี่ยวกับ คำสอนสโตอิกครับว่าเนี่ย Amor Fati ครับ อะไรจะเกิดให้มันเกิดครับ ยอมรับมันซะ แค่คุณยอมรับอะไรก็จะง่ายขึ้นครับ แต่ปัญหาคือคนเขาเองนะ เขารับไม่ได้ครับ รับไม่ได้ว่าทำไมต้องเป็นฉันนะจะเป็นคำที่ได้ยินบ่อยเนาะ ทำไมต้องเป็นฉันทำไมต้องเกิดกับฉัน ฉันเป็นคนดีนะฉันเป็นคนดี ทำไมต้องเกิดกับคนดีอย่างฉันนี่เป็นสิ่งที่ ทำให้เขานั้นเจ็บปวด ฟูมฟาย แล้วก็ทุรนทุรายนะ คือจะว่าไปแล้วเนี่ย ผมเองก็ไม่ได้เป็นไทรอยด์เหมือนเขานะ คือผมมองใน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 มุมของคนที่ไม่ได้เป็นอ่ะนะ บางทีก็รู้สึกว่าเอ๊ะการ ฟูมฟายขนาดนั้นมันเป็นสิ่งที่ เวอร์เกินไปหรือเปล่าต้องต้องต้องบอกตรงนะเออเรามองว่ามันก็เกินไปอะฟูมฟายมากเกินไปนะก็ ให้แง่คิดผ่านคนที่อยู่นอกสนามให้เข้าไปนะ ว่าสโตอิกนั้นช่วยได้นะสำหรับเรื่องนี้แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ ทำใจยากทำใจยากมาก เมื่อสิ่งร้ายเกิดกับเรานะ ผมชอบสิ่งที่สโตอิกเขาสอนให้เรา หนังสือที่ชื่อว่า The Little Book of Stoicism นะฮะ เขาได้พูดถึงช่วงหนึ่งที่ให้เรา ยอมรับโชคชะตาครับ Amor Fati คือ ไม่ว่าไพ่นั้นชีวิตนะนะ จะโยนไพ่อะไรให้เราครับเหมือนเราเล่นโป๊กเกอร์นะ ไม่ว่าชีวิตจะโยนไพ่อะไรให้เราอะ เราต้องเล่นให้ดีสุดครับ ไพ่แย่ก็ต้องเล่นให้ดีสุดฮะ แม้ว่าเราจะไม่อยากได้ ไม่ต้องการ ก็ต้องยอมรับมันครับ ไม่ใช่หลีกเลี่ยงครับ ไม่ใช่แค่ยอมรับแบบแกนๆนะแต่ต้อง รักมันแล้วก็ รู้สึกดีกับมันด้วยโอ้ทำยากครับทำยากมากแต่ ไม่มีทางเลือกอื่นครับ ผมก็ให้ข้อคิดไว้ว่าเลือกเอานะ ระหว่างการที่ ฟูมฟายแบบนี้ต่อไปอ่ะคือเขาจะไปเที่ยวญี่ปุ่น เที่ยวญี่ปุ่น ทีเนี้ยเขาก็บอกว่าเที่ยวไม่สนุกแล้วเพราะว่าเป็นโรคแบบเนี้ยไม่สนุกแล้ว ผมก็บอกไปว่าเฮ้ย ความจริงมันก็เป็นสิ่งที่ เราต้องแยกนะ โรคนั้นน่ะ คือความเป็นไทรอยด์มันก็รักษาได้แหละมันก็ไม่ใช่โรคที่ร้ายแรงอะไรก็มีการรักษาได้หาย อยู่ไม่ต้องผ่าตัดอะไรบ้างนะ มันก็จะรุนแรงถึงขั้นต้องต้องตายวันนี้พรุ่งนี้เลยไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ ทำไมไม่ enjoy กับการไปเที่ยวล่ะ enjoy การใช้ชีวิตเออรู้ว่าเราเริ่มเริ่มเริ่มไม่สบายแล้วเริ่มไม่ ไม่โอเคร่างกายไม่โอเคทำไมเราไม่ enjoy ช่วงเวลาที่เหลือให้ให้มันสุดๆเลยวะ คือเราเลือกได้นะที่จะ enjoy คือมองโลกในแง่ positive ในแง่บวก แทนที่จะโฟกัสในเรื่องลบ เราเลือกได้นะครับ ผมให้แนวคิดกับว่าเราเลือกได้นะ เราจะ enjoy กับสิ่งที่เป็นบวก หรือเราจะจมปลัก เราจะทุกข์เรื่องเป็นลบเลือกได้ อยู่ที่เขาครับว่าเขาจะยังไงแต่เขาก็พยายามที่จะโอ้โหดราม่าอย่างมากเลยว่าเนี่ยทำไมต้องเป็นกับฉันเป็นคำนี้ย้ำบ่อยมาก ทำไมต้องเกิดกับฉันฉันเป็นคนดีเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่ ผมก็เลยแย้งไปว่าเฮ้ยคนดีอ่ะ มันเป็นเพียงแค่เหตุการณ์นะเว้ย คนดีเพียงมันเป็นเพียงแค่ ผลลัพธ์บางอย่างครับมันไม่ใช่ทั้งหมดฮะ อ่าสมมติว่าคุณเป็นคนชอบตักบาตรแล้วกันคุณชอบตักตักบาตรทุกวันเลยนะแต่ว่าถ้าคุณเดินไปในดงที่หมามันกัดกันแล้วคุณพยายาม ห้ามหมาไม่ให้กัดกันคุณคิดว่าหมาจะหยุดไหม ไม่หยุดนะครับมันจะกัดคุณด้วยซ้ำไปนี่คือชัดเจนนะตัวอย่างนะหรืออ่ะถ้าไม่หมาก็ได้ คุณเป็นคนดีคุณตักบาตรทุกวันเลยคุณทำบุญทุก วันพระแต่ คุณเดินไปเหยียบรังมด คุณว่ามดจะมดจะ หนีคุณไหมหรือมันจะกัดคุณ มดกัดนะครับ ดังนั้นไม่เกี่ยวครับ คนดี กับสถานการณ์ ไม่เกี่ยวกันฮะถ้าคุณเป็นคนดีแต่คุณไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันแย่ ลูกหลงคุณโดนแน่นอนฮะนี่เป็น ธรรมดาเป็นตรรกะนะฮะอย่าเอาความเป็นคนดีมาว่าฉันเป็นคนดี ฉันต้อง รอดปลอดภัยไม่ใช่ครับชีวิตนั้นน่ะมันไม่ง่ายขนาดนั้น ชีวิต มันจะไม่หวังดีคุณขนาดนั้นครับ เหมือนอย่างที่ท่านมาคัสออเรเลียสบอกว่า ชีวิตน่ะ การใช้ชีวิต มันเหมือนกับการเล่นมวยปล้ำ ไม่ใช่การเต้นรำโดนเตะ โดนต่อยคุณต้องโดนฮะ โดนเตะโดนต่อยโดนถีบโดนถุยน้ำลายใส่ครับคุณโดนแน่นอนครับแต่ อย่าให้สิ่งนั้น มาทำให้คุณนั้น ต้องเป็นทุกข์ครับคุณเลือกได้ครับ ทำยากนะคือการพูดมันดูหรูหราแหละพูดอู้เนี่ยแต่ทำยากแต่ คุณสามารถที่จะลองเลือกทำได้นะครับ คุณสามารถเลือกได้นี่คือสิ่งที่สโตอิกสอนเราครับเราเลือกได้ที่จะตอบสนองมัน เหตุการณ์คือเหตุการณ์ การตีความคือการตีความนะครับเราเลือกได้ที่จะตีความเหตุการณ์นั้นยังไง เซเนกาบอกว่าเหตุผลเท่านั้น ที่จะทำให้น้ำตาเราหยุดไหล เพราะโชคชะตา จะไม่ทำเช่นนั้น โชคชะตานั้นไม่เคยที่จะ ปลอบโยนคุณฮะไม่มี โชคชะตา ก็เหมือนกับมวยปล้ำครับเตะต่อยถมถุยฮะ เหตุผลเท่านั้น ที่ทำให้เรา ที่ทำให้น้ำตาเราหยุดไหลครับ กลับมาครับที่อำนาจควบคุมเราครับ ที่จะเลือกครับ ว่าจะ ตีความเหตุการณ์นี้ยังไง ผมก็ให้เขาคิดว่าเฮ้ยดีนะเนี่ยไปตรวจเจอก่อนเนี่ย ร่างกายมันยังไม่แสดงอาการเลยเนี่ยเธอไปตรวจเจอก่อนมันดีจะตายเนี่ยรักษาได้ง่ายเขาก็ ไม่รับอะไรทั้งสิ้นแต่แต่ผมเข้าใจว่ามันจะเป็นช่วงวันแรกนะที่เขารับรู้เดี๋ยวผ่านเวลาผ่านไปเนี่ย เขาคง รับได้แล้วก็ปล่อยวางคือทุกอย่างว่าทุกอย่างนะอยู่ที่การยอมรับครับยอมรับ ยอมรับถ้ายอมรับได้เมื่อไหร่ก็มันก็จะ ไอ้ความทุกข์ความเจ็บปวดจะหายไปเองครับเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนคุณ กินพริกฮะกินของเผ็ดฮะ ในช่วงที่โอ้โหพริกมัน ซึมเข้าเส้นประสาทโอ้โหมันเผ็ดมันแสบมันร้อนมากเลยนะใช่ไหม แต่ ความเผ็ดนั้นมันอยู่ตลอดไปไหม ไม่นะฮะเหมือนกันความทุกข์เนี่ย มันอยู่ไม่นานฮะ คุณอยากจะฟูมฟายวันนี้ว่าทำไมต้องเกิดกับฉัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป หนึ่งวันสองวันสามวันสี่วันยิ่งคุณไปเที่ยวญี่ปุ่นนะเรียบร้อยกลับมาเนี่ย ชาร์จแบตมาละกูไม่กลัวละ เนี่ยฮะ เวลาครับช่วยได้ครับ เวลากับเหตุผล ถ้าเหตุผลช่วยไม่ได้ ให้เวลาช่วยครับ อย่าเพิ่งรีบ ตีตนไปก่อนไข้ละกันอย่าเพิ่งรีบ ตัดช่องน้อยจะพอตัวแล้วกัน นี่คือสิ่งที่ผมได้จากสโตอิกแล้วผมก็สอนให้น้องรุ่นน้องผมนั้น เอาไปเรียนรู้ครับ ไม่รู้ว่าจะรับฟังแค่ไหนนะเพราะว่าความด้วยความเขาเป็นคนชอบเสพดราม่าครับดูจากฟีดนะ คือดูดูคนยังไงครับดูจากเขาใช้ Facebook เขาฟีดเรื่องอะไรครับ เขาฟีดเรื่องดราม่าเรื่องข่าวเรื่อง ความขัดแย้งนะโอ้แน่นอนฮะ พอมีเรื่องร้ายเนี่ยเขาจะดราม่าเลย drama queen เลย มันเป็นปมนะครับที่ ทำให้เขารู้สึกภูมิใจเล็กๆว่าเฮ้ย ฉันมี story เว้ยที่จะดราม่าได้เนี่ยเราอยากดราม่าครับแต่ สโตอิกไม่สอนให้เราทำอย่างนั้นครับ เราต้องนิ่ง เราต้องเยือกเย็น และเราจะใช้ อุปสรรค ใช้ขวากหนาม ใช้ความยากลำบากนั้นทำให้เราเก่งขึ้นดีขึ้นนะครับ ก็เป็นไอเดียไปคิดต่อนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ